คุณแม่ก็เก็บสิคะแต่เดี๋ยวคุณแม่ก็พาไปซื้อของเล่นอะไรบ้างดูนางทำงานก็ให้นางบ้าง
พี่หนิงช่วงนี้ไม่ได้ปิดเทอมเหรอครับหรือไปโรงเรียนอยู่
เปิดอยู่ค่ะเปิดอยู่ค่ะอินเตอร์เปิดแล้วค่ะ
อันนี้ไม่ได้มีบัญชีแยกสำหรับน้อง
คือ
อ๋อมีบัญชีแยกเหมือนกันแต่บัญชีแยกก็ส่วนหนึ่งนะคะยังไงทำงานมาก็เข้ากระเป๋าแม่เดี๋ยวแม่เอาไปหมุนทำละครก่อนนะคะลูก
ค่ะ ตอนนี้ได้กี่หลักแล้วคะเงินน้องค่าตัวน้อง
ค่ะ เงินน้องเหรอคะ
ไม่ลง
หลายอยู่ค่ะ หลายอยู่ค่ะ
ครับคุณแม่คุณลูกในหนักกว่าครับ
มีติดต่อมาเยอะไหมคะ
ก็เรื่อยๆค่ะแต่จะบอกว่างานแต่ละงานก็พยายามรับให้มัน ไม่กระทบเรื่องการเรียนนะคะ
ค่ะจริงๆพี่หนิงปลูกฝังการทำงานของน้องยังไงบ้าง
คือจริงๆในเรื่องของการทำงานเนี่ยเอาเป็นจ็อบๆดีกว่าแล้วก็ให้มันดู ให้เป็นการฝึกวินัยแล้วก็ฝึกเขาเรียกความรับผิดชอบของเขาเพราะจริงๆเด็กสมัยนี้เนี่ยต้องบอกว่า เขาเติบโตมากับสิ่งแวดล้อมที่มันครบหมดเรียบร้อยแล้วฉะนั้นเขาจะมีความอดทนในเรื่องของการเรียนหรือของการทำอะไรที่มันควรที่จะตั้งใจเนี่ยน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยหนิงก็คิดว่าโอเคก็ดูงานเป็นจ็อบๆไปก็จะได้ให้เขามีความรู้สึกว่าหนึ่งเขากล้าแสดงออกสองเขามีความรับผิดชอบในงานของเขา
อะไรอย่างเวลาออกงานเราต้องมีการบอกว่าเจอคนหมู่มากเป็นยังไงบ้าง
เจอคนหมู่มากก็ต้องบอกว่าเวลาเจอคนก็ให้สวัสดีนะลูกอะไรเงี้ยอย่างเจอพี่ๆทั้งหลายก็ให้เรียกว่าป้านะลูกอย่าไปเรียกว่าพี่เราจะดูไม่มีมารยาทเพราะว่าพี่ๆนักข่าวหลายๆคนก็จะชอบสอนให้นี่เรียกพี่แล้วเราเรียกพี่ลูกเราก็ต้องเรียกป้าหรืออาหรือลุง
จะไม่ตื่นคน จริงๆระดับชั้นก็ไม่เป็นไรเรียกพี่ก็เคารพแล้ว
ก็ต้องยอมรับ ได้ใช่ไหมคะ
รัก
เพราะว่านักข่าวบางท่านมีปัญหาในการเรียกนะคะ นะคะ
โอเคพี่หนิง
ค่ะ
เข้าเรื่อง
เข้าเรื่องค่ะ
เขายังไงบ้างเห็นว่าได้ข่าวว่าเขาเข้ามาเคลียร์เรียบร้อยแล้ว
เข้าเรื่องราว
เข้ามาเคลียร์กับหนิงส่วนตัวเคยโทรมาก็อย่างที่เคยเรียนไปนะคะแต่ตรงนี้หนิงต้องบอกว่าวันนี้ยังไม่ได้สามารถที่จะพูดอะไรได้เยอะนะคะแล้วก็เดี๋ยวยังไงจะขอ
โทรเห็นบอกเขาโทรมาหา
นัดกันอีกทีเพื่อแถลงข่าวแล้วกันคิดว่าน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้ช่วงบ่ายๆถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะ
จริงๆเรื่องราวตอนนี้มันคืบหน้าไปถึงไหนแล้วคะพี่หนิง
คือต้องรอเอกสารอะไร
คือจริงๆเอาจะบอกว่าในส่วนของหนิงเองเนี่ยหนิงก็ดำเนินการในส่วนของหนิงที่หนิงได้ตั้งใจที่จะทำเพื่อให้เด็กคนหนึ่งที่เขาเดือดร้อนได้รับเงินคืน
อืม
และส่วนตัวเราเองต้องบอกจริงๆว่าทุกคนจะรู้เลยว่าแทบไม่ได้ยุ่งวุ่นวายคิดอะไรกับเรื่องนี้เลยเพราะวันๆหัวฟูอยู่แต่กับห้องตัดอย่างเดียวแค่นั้นเอง
อืม
แต่ในเมื่อโอเคพี่เขาฟ้องเรามาแบบนี้ก็เป็นหน้าที่ที่เราก็ต้องจัดการกันไปต่อ
อืม
ในแง่ของกฎหมายที่พี่เขาฟ้องเราอะไรเงี้ยแต่ในส่วนของหนิงก็อย่างที่บอกอะเราก็มั่นใจในสิ่งที่เราทำ คือ คนเราเติบโตขึ้นมาหนิงเติบโตขึ้นมาแล้วมีกินมีใช้มีหน้ามีตาทุกวันนี้เพราะวงการบันเทิงแล้ววันหนึ่งถ้าอะไรก็แล้วแต่ที่มันกระทบกับสังคมวงการบันเทิงหรือไม่ใช่แค่วงการบันเทิงอย่างเดียวนะคะมันกระทบกับ สังคมโดยส่วนรวมในบางกลุ่มที่ทำให้เขาจะต้องเดือดร้อนมันก็เป็นหน้าที่หนึ่งหนิงไม่รู้ว่าคนอื่นจะคิดว่ามันเป็นหน้าที่ไหมแต่สำหรับตัวหนิงเองหนิงคิดว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่เราก็ควรที่จะออกมาปกป้องแล้วก็ทั้งสิทธิ์ของตัวเองแล้วก็ สิทธิ์ของคนที่ ที่เขาโดนแอบอ้างจากชื่อเราเท่านั้นเองแต่รายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวหนิงขอว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกัน
จริงๆเราได้ตอนพอมันเกิดเรื่องตอนนี้แล้วได้คุยกับน้องเสือบ้างไหมครับว่าอะไรยังไง
กับน้องเสือใช่ไหมคะยังไม่ได้คุยอันนี้คือเรื่องจริงเพราะว่าวันนี้เนี่ยละครจะออกอากาศคืนนี้เทปตัดอะค่ะยังไม่เสร็จค่ะนะคะเดี๋ยวเสร็จงานนี้ก็ต้องรีบกลับไปเช็คเพื่อความสมบูรณ์อีกเพราะตอนนี้งานค่อนข้างเร่งพอสมควร
เพราะเห็นว่าทางนั้นเขาบอกว่าน้องเสือพูดไม่หมดเล่าให้เราฟังไม่หมดเรารู้สึกยังไงบ้าง
อ่าฮะ ตรงนี้นี่ก็ ไม่รู้จะตอบยังไงอะค่ะก็ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะออกความคิดเห็นและทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์
จริงๆเรากลัวความปรารถนาดีของเรามันกลายไปเป็นแบบกลายไปเป็นเรื่องไม่ดี
มีหลายๆคนถามหนิงแบบนี้ถ้าสมมุติสุดท้ายความปรารถนาดีของตัวหนิงเองแล้วมันจะต้องกลับมาเป็นเขาเรียกว่า ดาบกลับมาแทงตัวเองก็ไม่เป็นไร เพราะเราถือว่าสิ่งที่เราทำเรามีเจตนาที่จะทำดีเราไม่ได้มีเจตนาที่จะไปหมิ่นประมาทใครเรามีเจตนาในการที่เราจะชี้แจงในส่วนของบริษัทเราเจตนาในส่วนของเราต้องการที่จะเตือนกับประชาชนหรือกับคนหลายๆคนว่า อย่าตกแบบต้องมาจ่ายเงินหรืออะไรในการเข้าวงการบันเทิงเพราะเรื่องราวเหล่านี้มันมีเตือนกันมาไม่รู้กี่ทีต่อกี่ทีแล้วส่วนหนิงเองอย่างที่บอกหนิงเคยมีปมมาก่อนแล้วครั้งหนึ่งว่าโดนชื่อไปแอบอ้างแล้วมันก็ทำอะไรไม่ได้เขาก็ยังลอยนวลกันอยู่แบบนี้เราคิดว่า เราควรจะทำยังไงล่ะหนิงถามว่าในทางกลับกันถ้าสมมติว่าคุณเป็นหนิงคุณจะทำยังไงจะปล่อยนิ่งเฉยก็ได้เรื่องของ คุณไม่ใช่เรื่องของฉันอะไรเงี้ยแต่สำหรับหนิงปณิตาไม่ใช่อะค่ะ
พี่หนิงจ๋าเขาฟ้องพี่หนิงมาอย่างนี้พี่หนิงมีหลักฐานแย้งเขาไหมฮะ
ก็อันนี้ในส่วนของเรื่องกฎหมายอะค่ะเดี๋ยวหนิงขอชี้แจงในส่วนเรื่องกฎหมายอีกครั้งหนึ่งและการพร้อมทนายความของหนิงนะคะ
จริงๆเราได้คุยกับทนายแล้วหรือยังครับพี่หนิง
เบื้องต้นเหรอคะแค่รับรู้ว่าโอเคตอนนี้มีเรื่องอย่างนี้แต่โดย detail หรือรายละเอียดอะค่ะยังแทบจะไม่ได้มีโอกาสคุยเลยจริงๆเพราะว่าอันนี้แบบไม่ได้มาพูดเพื่อว่าจะประวิงเวลาหรืออะไรนะเพราะส่วนตัวเราเองเนี่ยเรายังยุ่งกับละครที่กำลังออกอากาศอยู่นะคะ
จริงๆถ้ามองดูมันเป็นการสื่อสารที่ผิดพลาดไหมครับ
อันนี้หนิงยังตอบไม่ได้ค่ะ
ณตอนนี้ส่วนตัวเราคือในมุมของเราคือตอนนี้เรามีหลักฐานที่คือเราถูกป่ะคะ
คือในมุมของแต่ละคนหนิงเชื่อว่าทุกคนก็จะมองว่ามุมของพี่เขาพี่เขาก็จะมองว่าพี่เขาถูกมุมของหนิงหนิงก็จะมองว่าหนิงถูกซึ่งอยู่ที่ว่าแต่ละคนเนี่ย จะคิดและพิจารณายังไงความคิดแต่ละคนต่างกันแน่นอนค่ะ
ไกล่เกลี่ยกันได้ไหมคะ
เดี๋ยวค่ะ ก็เดี๋ยวอันนี้หนิงบอกว่าถ้าในรายละเอียดของกฎหมายเนี่ยหนิงรอที่จะคุยกับทนายให้ชัดเจนก่อนหนิงยังไม่ขอพูดอะไรฉะนั้นช่วยเชียร์พริ้งคนเลิงเมืองกันก่อนนะคะเปลี่ยนเรื่องเลยค่ะ
อย่างตอนที่เขาสัมภาษณ์เขาบอกว่าเขาไม่ได้ติดใจในตัวพี่หนิงเขาติดใจในไลฟ์สดของเรามากกว่าที่
ค่ะ อ๋อค่ะ
แอบบอกบริษัทเขาว่าเป็นธุรกิจหลอกลวงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้เรา
ก็อย่างที่หนิงบอกว่ารายละเอียดหลายๆอย่างเดี๋ยวหนิงขอคุยกับทางทนายแล้วก็คงจะชี้แจงทีเดียวนะคะถ้าในเรื่องของกฎหมายค่ะ
ได้กำหนดกรอบเวลาหรือยังว่าจะมาชี้แจง
คือจริงๆหนิงตั้งใจไว้เป็นพรุ่งนี้ช่วงบ่ายนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็อยู่ที่งานหนิงเองคือจริงๆเนี่ยบางทีหนิงสัมภาษณ์ไปอย่างเงี้ยคนดูจะไม่เข้าใจว่าเฮ้ยมันอ้างงานว่ามันยุ่งแต่คนในวงการจะรู้ว่าในการตัดต่อละครแต่ละวีคแต่ละวีคที่ส่ง มันยุ่งจริงๆไหนจะตัดต่อภาพส่งไปห้องเสียงตัดต่อเสียงแล้วก็มาแบบว่าเมคภาพส่งสถานีส่งเซ็นเซอร์อะไรหลายอย่างมันค่อนข้างยุ่งเหมือนกันค่ะแล้วไหนจะงาน PR ของละครอีก
แต่คิดว่าพรุ่งนี้น่าจะชัดเจน
ค่ะ คิดว่าพรุ่งนี้น่าจะมีอะไรที่ชัดเจนคืบหน้ากว่านี้นะคะ
และคิดว่าน่าจะเคลียร์กันลงตัวไหมครับกับเขา
กับ
คือจริงๆอะอย่างที่บอกค่ะส่วนตัวหนิงเองเนี่ยอะไรที่มันเคลียร์ได้ก็เคลียร์นะคะแต่ว่าอะไรก็แล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เดี๋ยวก็รอคุยกันละกัน
แล้วครั้งนี้จะเอาน้องเสือคนนี้เข้ามาคุยด้วยไหมคะไหนๆ
ในส่วนของไ
อ๋อหนิงยังไม่ได้คุยอะไรกับเสือเลยค่ะ
ก็ไหนๆแล้ว หรือว่า เมื่อเราจะเคลียร์พรุ่งนี้แล้วก็เรียกมา
ยังไม่ได้คุย ตรงนี้ยังไม่ทราบค่ะ
ในส่วนที่เราแจ้งความไปอะครับเราได้
พรุ่งนี้คือจะนัดเคลียร์กันหรือว่าแค่เราจะ
ต้องไปถอนแจ้งความไหมครับหรือว่า
ในส่วนของหนิงนะคะหนิงเป็นการลงบันทึกประจำวันไว้ตั้งแต่แรกซึ่งการลงบันทึกประจำวันไว้ก็คือกับการแจ้งความคนละส่วนกันค่ะ
อ่ะ แต่อันนี้เขาแจ้งความเราใช่ไหม
อันนี้เขาแจ้งความเราค่ะนะคะอะไรนะคะคุณเอาไงอีกคำถามไหมคะ
เออ
ที่รักส่งมาเลยค่ะ
ไม่คือพรุ่งนี้จะเคลียร์กันเลยไหมหรือว่าเราจะแถลงในส่วนของเราก่อน
อ๋อจริงๆก็คงหนิงไม่แน่ใจน่าจะในส่วนของหนิงก่อนมั้งคะถ้าสมมติว่าทุกอย่างเวลามันลงตัวแล้วก็หนิงไม่ได้ติดอะไรนะคะ
พี่หนิง
น้องเสือจะมาด้วยไหมคะพรุ่งนี้
ยังไม่ได้คุยกับน้องเลยค่ะ
พี่หนิงเดี๋ยวย้อนถามกลับไปหน่อยตอนที่เสือไปนี่คือเสือไปแจ้งความใช่ไหมครับ
อ๋อหมายถึงว่าถ้าในส่วนของหนิงเองเนี่ยหนิงลงบันทึกประจำวันแต่ถ้าในส่วนของเสือเนี่ยเสือแจ้งความค่ะ
อ่ะในเสือประชาชื่น ที่ไม่ได้เงิน50,000ใช่ไหม
ใช่ค่ะค่ะ
ณตอนนี้ตำรวจมีการเรียกอะไรในตัวพี่หนิง
ยังค่ะยังค่ะ
โอเคโอเครอชัดเจน
ค่ะถ้าอย่างนั้นหนิงฝากพริ้งคนเลิงเมืองด้วยนะคะเรตติ้งกำลังดีเลยค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะเห็นไหมฝากละครด้วย
แป๊บนึงค่ะ
คุณยายแล้วค่ะ
พี่หนิง
พี่หนิงต้องมาด้วยค่ะพี่หนิง พี่หนิงฟังแจ๊สตรงไหน คิดว่าเดี๋ยวเรียก ภายใน
ขอบคุณค่ะ
ว่ายังไงก็ได้อย่าตรงกับพี่ชาวแล้วกัน
พี่ชาว
อย่าเช้าอย่าเช้า พี่หนิงพี่หนิง พี่หนิงบ่าย 2ก็ได้ค่ะพี่หนิงค่ะจะได้ออนเย็นทัน